สวัสดีค่ะ มาต่อกันคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะพี่จะมาอธิบายนะแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศแบบทั่วไปนะคะ ก็คือพัฒนามาจาก Single Cell Model นั่นเองนะ ทีนี้จากความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักอุตุนิยมวิทยานะคะเขาก็แบ่ง ลักษณะการหมุนเวียนของอากาศนะจาก Single Cell Model เนี่ยแตกออกมานะเป็น 3 บริเวณด้วยกันนะคะดังรูปต่อไปนี้นะบริเวณที่1นะเขาเรียกว่า Hadley Cell บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้เนี่ยจะอยู่ที่พื้นที่ตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตร อันนี้เป็นเส้นศูนย์สูตรนะ จนถึงละติจูดที่ 30 นะคะ ก็คือตรงนี้ ทั้งเหนือใต้เลยนะ ข้างล่างด้วย แต่ว่าพี่พูดข้างบนอย่างเดียวแล้วกันเนาะ เพราะว่ารูปมันเห็นชัดสุด ส่วนบริเวณที่2นะคะ เขาเรียกว่าบริเวณ Ferrel Cell บริเวณนี้ก็จะครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ละติจูดที่ 30 นะคะ ถึงละติจูดที่ 60 แล้วก็บริเวณสุดท้ายนะ เราเรียกว่า polar cell อันนี้จะ ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ละติจูดที่ 60 ถึง 90 ก็คือตรงขั้วโลกนั่นเอง จนถึงตรงนี้ ทั้งหมดนี้ เนาะ โอเค เรามาดูนะว่าลักษณะของความกดอากาศของแต่ละบริเวณเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะได้ดูทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศได้ง่ายขึ้นเนาะ ตรงขั้วโลกนะคะเป็นบริเวณที่อากาศเย็นที่สุดใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยความกดอากาศก็จะสูงนะ เราเรียกว่าแนวความกดอากาศสูง ขั้วโลกเนาะบริเวณนี้ นะ ถัดมานะที่ ละติจูดที่ 60 นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตรงขั้วโลกเนี่ยความกดอากาศเขาก็จะต่ำลงมาหน่อยใช่ไหม เราเรียกแถบนี้ว่าความกดอากาศต่ำกึ่งขั้วโลก นะ ถัดลงมานะที่ละติจูดที่ 30 เอ๊ะ เมื่อกี้พี่พูด 30 หรือ 60 โทษทีนะคะ แถบ เอาใหม่นะ แถบความกดอากาศต่ำกึ่งขั้วโลกอยู่ที่ละติจูดที่ 60 นะ ส่วนถัดมาตรงบริเวณที่ละติจูด 30 จะเป็นแถบความกดอากาศสูงกึ่งเขตร้อน อันนี้เป็นความกดอากาศสูงเมื่อเทียบกับบริเวณ เส้นศูนย์สูตรนะ ถ้าเป็นเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะเป็นแถบความกดอากาศต่ำบริเวณศูนย์สูตร ยังงงไหม สรุปอีกทีนึงนะคะ ถ้าเราดู ลักษณะความกดอากาศของแต่ละบริเวณนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็คือ ตรงเส้นศูนย์สูตรจะเป็นความกดอากาศต่ำเนาะ ต่ำสุดเลยนะ ถัดขึ้นมาจะเป็นสูง ถ้าเทียบกับขั้วโลกใช่ไหม ก็งง ผิดอันนี้นะ จับคู่กัน นี่ อันนี้เป็นต่ำ อันนี้เป็นสูง ถัดมาตรง 60 นะ จะถือว่า เป็นแถบความกดอากาศต่ำ ถ้าเทียบกับขั้วโลก ขั้วโลกจะเป็นสูง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จปั๊บเนี่ย เรามาดูทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศกัน ไล่มา จากขั้วโลกแล้วกันนะ ถ้าเราไล่จากขั้วโลกนะ อากาศจะเคลื่อนที่นะ จากความกดอากาศสูงมาต่ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงแถบที่เป็น polar cell เนี่ย อากาศก็จะเคลื่อนที่ในลักษณะก็คือเคลื่อนจากขั้วโลก ลงมาที่ ละติจูด 60 บริเวณนี้ เราเรียกอากาศที่เคลื่อนที่ลักษณะนี้ บริเวณนี้นะคะว่าลมตะวันออกจากขั้วโลกเนาะ เพราะมันเป็นอากาศที่เคลื่อนที่จากทิศตะวันออก ถัดมานะ ตรงบริเวณที่เป็น polar cell นะ อากาศจะเคลื่อนที่นะคะ จากตะวันตก ทางละติจูดที่ 30 นะ ขึ้นมา เป็นทิศนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอากาศจะเคลื่อนที่จากความกดอากาศสูงมาหาความกดอากาศต่ำใช่ไหม อันนี้ก็จะเคลื่อนมาทางทิศนี้ นะ แล้วเราก็จะเรียก อากาศตรงเนี้ยว่าลมตะวันตก ลมตะวันตก ทีนี้ตรงบริเวณนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตเนี่ย เราจะเจอว่าลมตะวันออกจากขั้วโลกกับลมตะวันตก มันจะเคลื่อนที่มาปะทะกันพอดีตรงแนวนี้ แนวนี้ ชึบชึบชึบ เราเรียกแนวนี้ว่าแนวปะทะอากาศ นะ และจัดเป็นแนวปะทะอากาศ ขั้วโลกนะ ทำให้บริเวณตรงนี้นะ มีอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะ เพราะว่าแนวปะทะอากาศเนี่ยจะทำให้เกิดการยกตัวของอากาศนะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออากาศแปรปรวนขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้อากาศจะค่อนข้างแปรปรวน ถัดมามาดูตรง Hadley cell นะคะ Hadley cell เนี่ยอากาศจะเคลื่อนที่จาก ละติจูดที่ 30 ลงมา หาเส้นศูนย์สูตรเป็นแบบนี้ เกิดเป็นลม ทีนี้ลมตรงนี้เนี่ยก็เคลื่อนมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ เราก็เลยเรียกว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือ และทีนี้ลมเนี่ยมีความสำคัญกับการเดินเรือสินค้าในสมัยก่อน เราก็เลยเรียกมันว่าลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือ ทีนี้การที่ ตรง Hadley cell อากาศเคลื่อนแบบอากาศเคลื่อนที่แบบนี้นะคะ มันทำให้ตรงบริเวณนี้ บริเวณนี้นะ อากาศจะค่อนข้างแห้งแล้ง เพราะว่าตรงนี้จะเป็นทิศเป็นแนวที่ลมเคลื่อนที่ออกไปหมดเลยนะทำให้บริเวณละติจูดที่ 30 เนี่ยอากาศค่อนข้างแห้ง นะแต่ว่าถ้าเรามาดูอากาศตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะจะเป็นลักษณะที่ ถ้าดูตรงข้างล่างด้วย ข้างล่างซีกโลกใต้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันใช่ไหมคะอากาศจะเคลื่อนจากแถบความกดอากาศสูง กึ่งเขตร้อนมาที่เส้นศูนย์สูตรเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเส้นศูนย์สูตรเนี่ยก็จะเกิดแนวปะทะอากาศอีกแนวหนึ่ง แต่ว่าแนวนี้มันเจอกันที่อากาศ เขาเรียกว่าอุณหภูมิสูงอากาศตรงนี้ก็จะขยายตัวเกิดเป็นเมฆฝน เกิดเป็นฝนฟ้าคะนองเกิดพายุได้เพราะฉะนั้นอากาศตรงแถบเส้นศูนย์สูตรนะก็จะมีลักษณะก็คือ อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองได้มากนะตรงบริเวณนี้ นะสรุปแล้วนะ แบบจำลองการหมุนเวียนอากาศแบบทั่วไป ก็จะแบ่งลักษณะการหมุนเวียนนะออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะก็คือ Hadley Cell นะ Polar Cell แล้วก็ Polar Cell โดยที่บริเวณ Hadley Cell เนี่ยอากาศจะ เกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ง่ายเนาะแล้วก็ Polar Cell เนี่ยอากาศแห้งแล้งนะส่วน Polar Cell เนี่ยอากาศจะหนาวเย็นแล้วก็แปรปรวนมากที่สุด ส่วนรายละเอียดนะคะเราก็ไปอ่านเพิ่มเติมจากในหนังสือ กันได้เนาะโอเคค่ะคลิปนี้ แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเลยค่ะบ๊ายบาย